เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเรายังพามาชิมอาหารอร่อยอร่อยอยู่ที่ร้าน Tanyamama เมซองแอนด์คาเฟ่อยู่ที่ซอยราชครูนะคะเข้าซอยราชครูมาตรงปึ้งเข้ามาในหมู่บ้านที่เป็นตึกอาคาร3ชั้นเรียงรายนี่ก็มาจอดรถหน้าร้าน Tanyamama เมซองแอนด์คาเฟ่ร้านนี้เป็นของคุณแจ๊สค่ะถือว่าเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังที่เรียนจบมาจากลอนดอนจากอังกฤษนะคะแต่ว่ามาสนใจเรื่องของอาหารการกินแทนเลยมาเปิดร้าน Tanyamama เมซองแอนด์คาเฟ่เรายังอยู่กับผู้จัดการร้านคนสวยของเราคุณยิ้มอนุมาองค์มรกตสวัสดีค่ะคุณยิ้มค่ะที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารฟิวชั่น
ถูกต้อง
ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งจะมีอะไรมาประมาณพวกสเต็กพวกเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ สเต็กสเต็กถูกต้องสเต็กเบอร์เกอร์พาสต้าสลัด
พวกพาสต้า สลัดอะไรเยอะเยอะ
เยอะเยอะมาก
แต่หลายๆคนก็กังวลใจเอ๊ะจะมีอาหารไทยหรือเปล่าแต่ร้านนี้เขาก็มี
ถูกต้องคืออาหารไทยเป็นแนวแบบฟิวชั่นนิดๆคือถูกปากคนไทยถูกปากฝรั่งก็ได้หมดคือถ้าอย่างนั้นอืม
เป็นฟิวชั่น อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วแถวนี้นะคะซอยอารีแถวพหลโยธินเนี่ยก็จะมีทั้งต่างชาติทั้งคนไทยแล้วก็ร้านนี้เขาเปิดกลางวันด้วยไง
ถูกต้อง ใช่ค่ะเปิดกลางวัน
เพราะฉะนั้นก็มาทานข้าวกลางวันพวกออฟฟิศมาประชุมได้พี่เห็นห้องประชุมอยู่ข้างบน
เรามีห้อง private นะเรามีห้อง
ห้อง private สวยสวยเลยอ่ะ
private รองรับได้ สวยมาก
สวยมากนั่งกันได้แบบพี่ว่าเป็น10เนาะ
ได้ค่ะ15 ถึง 17ที่นั่งได้นะพี่
อ๋อ
ลูกค้าก็คือใช้คอมใช้จออะไรก็เชิญตามสบาย
นี่คือจาน signature ของที่ร้าน
พาสต้าต้มยำกุ้ง
พาสต้าต้มยำกุ้ง
อืม ความพิเศษของมันเนี่ยคือจริงๆทางร้านเราเนี่ยต้องเอาเครื่องต้มยำเนี่ยมาเคี่ยวมาเคี่ยวมาเคี่ยวให้เกิดความหอม
อ๋อไม่ได้ซื้อแบบผงสำเร็จใช่ไหม
no no ไม่ใช่แล้วก็เอามาเคี่ยวกับเส้น
อ๋อ ค่ะ
ให้มันนุ่มให้มันละมุนความหอมของมันจะละมุนลิ้นมากคุณหญิง
อ๋อเหรอ อ๋อพาสต้านี้เป็นเส้น angel hair
Angel hair
นอกจากกุ้งใหญ่ยักษ์มากแล้วเนี่ยนะใหญ่มากเลยเออนี่เห็ดใช่ใช่เห็ดโคนนะคะ
มันจะมีเห็ดด้วยนะคุณหญิง ใช่เขาเห็ดโคนญี่ปุ่นนะอันนี้
โอ้โห เห็ดโคนญี่ปุ่น
ต้อง
นานาชาติมากนะทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นเอเชียยิ้มก่อนเลย
จริงๆเมนูพาสต้าของร้านเราเนี่ยมีอยู่หลายอันนะคุณ
ค่ะอ๋อเหรอคะ
ไม่ใช่มีแต่อันนี้นะ
มีอะไรบ้างคะ
ธัญญา spicy
เออเห็นอยู่ในเมนูเนี่ยเมนูเขาน่ารักทำเหมือนเป็นหนังสือพวกหนังสือแบบหนังสือพิมพ์ของอังกฤษนะตัวหนังสือฟอนต์เฟิร์นเนี่ย
อ้าว
มีเครป
ก็คุณแจ๊สมาจากอังกฤษนะเนาะ
สลัด ใช่ใช่มี main dish Fisherman recommend
อ่านะ คะ
Salmon Sea Bass เอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยวิขนมเยอะมากเลยอ่ะน่าทานอ่ะอะไรก็น่าทาน
เดี๋ยวต้องลองค่ะเดี๋ยวเราต้องลอง
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อร่อยอร่อย
ใช่ได้นะ มันต้องเข้ากับเส้นด้วยจริงๆนะจริงๆแล้วต้มยำ
ชอบ อืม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 
มันเข้ากันนะ
เส้นนุ่มเส้นนุ่มมากอืมกุ้งกุ้ง อืมอืมอืม
ใช่ได้นะ ไม่เผ็ดเกิน
ไม่เป็นไรค่ะ
กลมกล่อมมาก
อืมมันเข้มข้นแต่ว่ามันไม่
ไม่จัดจ้าน
เผ็ดแล้วมันไม่เปรี้ยวจัด
ไม่โดดคือไม่โดดเราเรียกว่าเราไม่โดดอะไรเลย
อืมถูก แล้วกุ้งหวานเนื้อกุ้งหวานเลยอ่ะ
ทั่วไป กุ้งเราต้องคัดสดนะคะเราต้องคัดสดทุกวัน
ใช้ได้เลยค่ะ อืม วัตถุดิบนี้ใช้ได้เลยค่ะร้านนี้โอเคโอเคมาก
ทานคู่กับน้ำตะไคร้ลิ้นจี่
ๆอุ้ยน้ำตะไคร้ใส่ลิ้นจี่ด้วยเหรอคะ
นะ ถูกต้องคือคุณแจ๊ดแกก็เป็นคน นำเสนอ
อ๋อเหรอ
คุณแจ๊ดแกทำว่านี่เธอลองมาทำนี่สิน้ำตะไคร้ลิ้นจี่กลมกล่อมมาก
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้
Fisherman จากชาวประมงเลย
ชาวประมงเลย <laughs> คนขึ้นเดือตรงมาซอยราชครูเลยนะ
ถูกต้องจากชาวประมง ขนมานี่เลยค่ะ
อ่ะมาดูว่า Fisherman วันพรุ่งนี้ของเราจะอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้หมดเวลาสำหรับครัวอาเซียนแล้วขอบคุณมากคุณยิ้มอนุมาองค์มรกตนะคะ ผู้จัดการรัฐ Tanyamama เมซอนคาเฟ่เข้าซอยราชครูตรงปรึ้งเข้ามาหมู่บ้านเล็กๆ เข้ามาจอดหน้าร้านได้เลยอยู่ฝั่งซ้ายมือ รับรองว่าต้อนรับดูแลตึกสีน้ำตาลมีป้าย
ตึกน้ำตาลตึกน้ำตาล มีป้ายเด่นชัด
คือเดินเข้ามาก็รู้แล้วว่าจะโดดเด่นมากเลยเพราะว่าตกแต่งไม่เหมือนใคร วันนี้ขอบคุณมากๆหมดเวลาแล้วสำหรับครัวอาเซียนลากันไปก่อนสวัสดีค่
ใช่ค่ะ
ครัวอาเซียน
ะ
ชุดไหว้เจ้าคุณภาพดี เสริมสิริมงคล เราคัดสรรเป็ดสดและขาหมูคุณภาพดีของ CP ผ่านสูตรการปรุงด้วยเครื่องพะโล้และใส่ใจทุกรายละเอียด CP ครบครันเรื่องไหว้ ครบเครื่องเรื่องพะโล้
แม่บอกว่าผักมีประโยชน์นะ
เสร็จแล้ว
รู้แล้วทำไมไม่กินล่ะ กินอยู่น้ำมันเต้าหู้นี่
CP เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักมีวิตามิน A B2 และโอเมก้า 3
ผักมีประโยชน์รู้ไหม รู้แล้ว
ที่ 7-Eleven